สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากในแต่ละวัน จำเป็นครับ ทุกคนต้องช่วยกัน ทำได้ไม่ยากครับ ทำสองอย่างครับ อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากากสองชั้น โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า จะกระชับกับใบหน้าและป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ โดยทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ถ้าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ หรือเข้าไปในชุมชนใดนะครับ จำเป็นครับต้องทำสองอย่างนี้ จะป้องกันการระบาดได้เป็นอย่างมากครับ วันนี้ครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ ราย จากต่างประเทศ สิบหก ราย จากเรือนจำ ห้าร้อยหก รายครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า รายครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด คนครับ ทำให้เรามีผู้ที่เสียชีวิตสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายอยู่ในโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนาม หนึ่งแสน กว่าราย โรงพยาบาลหลัก สี่หมื่นสองพัน กว่ารายครับ ทีนี้มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้ที่เสียชีวิตเที่ยวนี้ สองร้อยยี่สิบแปด รายนี้นะครับ เป็นชาย หนึ่งร้อยสิบสาม หญิง หนึ่งร้อยสิบห้า รายนะครับ พอๆกันนะครับ อายุตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่งร้อย ปีครับ แต่ค่ามัธยฐานของอายุคือ หกสิบเก้าจุดห้า ปี ก็หมายความว่าผู้ที่มีสูงอายุครับ หกสิบ ปีขึ้นไป มีโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่ามากกว่าช่วงอื่นนะครับ ดูตัวเลขครับ เราจะเห็นว่าผู้ที่เสียชีวิต หกสิบ ปีขึ้นไปใน สองร้อยยี่สิบแปด รายวันนี้ครับ มีทั้งหมด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะครับ ส่วนผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีครับ และมีโรคเรื้อรังนะครับ เสียชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือ สิบสอง ราย แล้วก็ไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ คือ สิบเจ็ด รายเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีตั้งครรภ์เสียชีวิต หนึ่ง รายครับ เด็กเล็ก สาม รายนะครับ ผู้ที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี แต่มีโรคเรื้อรังนะครับ ที่พบบ่อยนะครับ ก็คือความดันโลหิตสูง ถัดไปก็เป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง อ้วน โรคไต แล้วก็ติดเตียงนะครับ แล้วก็ในเที่ยวนี้ครับ ที่มีการเสียชีวิตเที่ยวนี้นะครับติดมาจากครอบครัวสิบเจ็ดรายคนรู้จักเก้าสิบห้ารายนะครับ อาศัยอยู่อาศัยในพื้นที่หนึ่งร้อยสิบราย อาชีพเสี่ยงหนึ่งรายครับนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับว่าติดต่อจากคนสู่คน แล้วก็ติดอย่างไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ติดอย่างง่ายมากครับนะครับจำเป็นครับต้องระวังด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างนะครับที่มาดูครับจังหวัดที่มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับ เราพบว่าที่กรุงเทพมหานครครับมีเป็นจำนวนถึงห้าสิบรายนะครับ ปริมณฑลครับห้าจังหวัดปริมณฑลมีทั้งหมดหกสิบรายนะครับ ภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกรายนะครับภาคใต้มีสิบเก้ารายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเก้ารายภาคเหนือมีสิบสี่รายครับ ครับ มาดูต่อครับ มาดู ตัวเลข ที่มีเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วยกันนะครับมากกว่าเมื่อวานนี้สามร้อยกว่ารายครับนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ รายครับซึ่งจำนวนนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญนะครับมาจากสองพื้นที่ด้วยกันครับ พื้นที่แรกเป็นตัวบอกที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือจากโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าจากโรงพยาบาลมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย กว่ารายนะครับ แล้วก็ มาจากการตรวจในชุมชนนะครับ ในชุมชนเที่ยวนี้นะครับพบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สิบสี่ รายครับนะครับ แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับ ตัวเลขที่สำคัญครับก็อยู่ที่ อยู่ที่จากโรงพยาบาลนะครับซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รายครับเป็นตัวเลขที่บ่งถึง การติดเชื้ออย่างแท้จริงนะครับส่วน ผู้ที่ตรวจในชุมชนนะครับเป็นการตรวจ ขอตรวจสุ่มตรวจในชุมชนครับเพราะว่าจะมี บุคคลอีกหลายคนไม่ทราบเลยแม้กระทั่งว่าตัวเองเป็น covid-19 เพราะว่าไม่มีอาการนะครับเราพบ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบสี่ รายซึ่ง พบ มีมากกว่าวันก่อน สี่ร้อยสิบเอ็ด รายครับนะครับ แล้วก็ ตัวเลขที่มาจากเรือนจำคือห้าร้อยหกรายนะครับจากต่างประเทศสิบหกรายครับที่มาดูครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับ จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดเรียนให้ทราบเสมอ ว่าจังหวัดใดมีผู้คนอยู่หนาแน่นจังหวัดนั้นจะมีการแพร่ระบาดอย่างมากนะครับเช่นกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลห้าจังหวัดแล้วก็จังหวัดใหญ่ในภูมิภาคต่างๆนะครับมาดูตัวเลขครับมาดูอัตราส่วนกันเลยนะครับว่า ถ้ากรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลเที่ยวนี้นะครับพบว่ากรุงเทพมหานครเป็น หนึ่งจุดหก เท่า ของอีกห้าจังหวัดปริมณฑลนะครับซึ่งใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเทียบกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับพบว่าต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นมีสองเท่าของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมากกว่า เมื่อวานนี้ซึ่งมีเพียง หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอากรุงเทพมหานครมารวมกับปริมณฑลก็จะเทียบกับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับพบว่าต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นมีมากกว่ากรุงเทพมหานคร รวมกับปริมณฑล หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง เท่าครับก็แสดงว่าเที่ยวนี้การแพร่ระบาดหนักไปทาง เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ ที่มาจากต่างประเทศครับมาจากต่างประเทศมาจากแคนาดาหนึ่งรายอินโดนีเซียหนึ่งรายตุรกีหนึ่งรายฟิลิปปินส์สองรายนะครับ แล้วก็มาจากเมียนมาสองรายมาเลเซียสี่รายลาวสองรายกัมพูชาสามรายครับทั้งหมด ที่มาจากเมียนมามาเลเซียลาวและกัมพูชาเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติทั้งหมดนะครับ แล้วส่วนมากทั้งหมดเลยครับเป็นคนสัญชาติไทยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรียนพี่น้องที่เป็นคนไทยครับช่วยกันครับอย่ามาทางช่องทางธรรมชาติเลยเพราะท่านจะนำโรคมาแล้วมาแพร่ระบาดได้ง่ายมากใน หมู่คนไทยด้วยกันนะครับจำเป็นครับนะครับต้องมาช่องทางปกติครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นชัดเจนนะครับว่าตัวเลขวันนี้ ถึงแม้ว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าวันก่อนเล็กน้อยเป็นจาก หนึ่งหมื่นสามพัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่เพิ่มขึ้นไม่มากไม่ถึงห้าร้อยรายนะครับ แล้วก็จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดก็ ในอัตราส่วนใกล้เคียงกันครับแต่จะมากไปทางต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดซะมากกว่านะครับ นี่มาดูแนวโน้มครับแนวโน้มการระบาดนะครับมาดูกราฟเส้นตรงครับสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เราจะพบครับว่า กราฟทั้งสามเส้นนี้ ขนานกันหมด ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับนั่นก็หมายความว่า ขณะนี้อยู่ในขาลงครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องครับนะครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดได้ลดลงไปเป็นจำนวนหนึ่งนะครับพื้นที่สีเขียวกับสีเหลืองมีมากขึ้นครับตามแผนที่ประเทศไทยที่แสดงให้เห็นนะครับ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งครับซึ่งต้องเตือนอยู่เสมอว่าขณะนี้ครับเขตสุขภาพที่หกคือภาคตะวันออกนะครับจะมีคลัสเตอร์ต่างๆมากกว่าเขตอื่นๆนะครับเช่นคลัสเตอร์จากโรงงานสถานประกอบการแคมป์คนงานจากตลาดชุมชนครอบครัวแล้วก็โรงเรียนสถานศึกษาครับ ในขณะที่เขตอื่นๆนั้นพบประปรายนะครับนั้นต้องเร่งระดมช่วยกันครับนะครับ แล้วก็การระบาดในกรุงเทพมหานครเฉพาะกรุงเทพมหานครในวันนี้ครับ ลดลงกว่าเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็การฉีดวัคซีนครับก็ดำเนินไปอย่างเต็มที่นะครับกรุงเทพมหานครฉีดได้เยอะมากครับเมื่อวานนี้ เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเข็มนะครับสองเข็มได้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทั้งประเทศนะครับหนึ่งเข็มได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สองเข็มได้ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆก็เป็นผลดีครับในแง่การลดการระบาดนะครับ สำหรับต่างชาวต่างชาติ ที่ถูกเข้ามาในเมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ท่านมีสิทธิ์ฉีดวัคซีนในเมืองไทยได้นะครับ เราติดต่อกระทรวงต่างประเทศที่เว็บไซต์ เอ็กซ์แพ็คแวต ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือใช้แอปวัคซีนบางซื่อครับนะครับ ในกทมครับกำลังจะฉีดวัคซีนให้เด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปีนะครับ ซึ่งขณะนี้เราฉีดคนที่มีอายุต่ำสุดคือ สิบแปด ปีนะครับ แต่กำลังจะจะกระจายไปในกลุ่มเด็ก แต่วันนี้ให้กลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงสูงฉีดก่อนนะครับ โดยใช้วัคซีนของ Pfizer ซึ่งจะปลอดภัยครับนะครับ โดยจะฉีดให้เด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับนะครับ โดยฉีดให้กลุ่มเสี่ยงที่มีน้ำหนักเกินกับที่มีโรค เจ็ด กลุ่มโรคนะครับ แล้วก็ขณะนี้ได้มีรายงานจาก กรมควบคุมโรคครับ ถึงเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ของการฉีดวัคซีนทั้งหมดตั้งแต่ฉีดมานะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเป็นล้านๆเข็มเนี่ยนะครับ เราฉีดวัคซีนทั้งหมดคือ สี่ ชนิดคือของ Sinovac astrazeneca ของ เอ่อ ไซโนฟาร์ม แล้วก็ของ Pfizer นะครับ เราพบว่า มีอาการส่วนใหญ่นะครับ อาการที่ไม่อาการข้างเคียงส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงเป็นส่วนใหญ่ครับ จะมีอาการแพ้รุนแรง แต่ก็ หายรักษาหายนะครับ ก็คือมีความดันโลหิตต่ำลง หรือมีผื่นนะครับ อันนี้ก็หายกันหมดครับ เราพบว่า Sinovac มี ยี่สิบสี่ รายนะครับ astrazeneca มี หก รายนะครับ ส่วนอาการข้างเคียงที่รุนแรงนะครับ เราพบว่าของ astrazeneca นะครับ ทำให้มีลิ่มเลือดอุดตันและเกล็ดเลือด ต่ำนะครับ ห้า รายด้วยกัน ห้า รายนี้เสียชีวิต สาม รายนะครับ เอ่อ สอง ราย หายเป็นปกตินะครับ สาม รายที่เสียชีวิตนี้มี หนึ่ง รายเท่านั้นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวัคซีน อีก สอง รายนั้นสรุปไม่ได้นะครับ ส่วนของ Pfizer ครับ มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หนึ่ง ราย แล้วก็หายเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าท่านฉีดวัคซีนของ astrazeneca แล้วมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง แขนขาอ่อนแรง ปากหรือหน้าเบี้ยวนะครับ เจ็บหน้าอก หายใจขัดขาบวม ปวดท้องรุนแรง มีจุดเลือดออก หลังฉีดวัคซีน สี่ วันถึง สามสิบ วันครับ ท่านต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบ สงสัยครับ เรื่องของ เอ่อ ลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็เกล็ดเลือดต่ำนะครับ ส่วน เรื่องของ เอ่อ ฉีดวัคซีน Pfizer แล้วมีอาการ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นจะมีอาการเจ็บหน้าอก หายใจหอบ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียใจสั่นนะครับ ซึ่งพบ สามสิบ วันหลังฉีดครับ ท่านต้องรีบพบแพทย์ ซึ่งพบมีรายเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านที่มีอาการทั้งหลายเหล่านี้ก็จึงต้อง ต้องระวังให้ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องตกใจเลยครับ อาการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาการที่ไม่มากนะครับแต่อาการมากก็รักษาได้หายหมด มีเสียชีวิตเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะครับจากของ astrazeneca นะครับซึ่งจำนวนนี้นะว่าน้อยมากๆครับหลังจากที่ astrazeneca ฉีดไปแล้วเป็น สิบห้า ล้านกว่าโดสในประเทศไทยนะครับ มาดูต่อครับ ขณะนี้ท่านอธิบดีกรมกรมการแพทย์ครับได้เตือนครับเมื่อออกนอกบ้านนะครับท่านจะสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนป้องกันที่สำคัญมากเลยท่านจะปลอดภัยครับในขณะเดียวกันครับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการครับได้ร่วมทำโครงการ Sandbox Safety Zone in School นะครับเพื่อทำให้ปลอดโควิดในโรงเรียนนะครับโดยมีการเคร่งในมาตรการต่างๆเช่นคัดกรองโดยใช้ Antigen Test Kit นะครับแล้วก็มีมาตรการป้องกันอีกหลายอย่างครับจะช่วยให้สถานศึกษาได้ปลอดโควิดและเปิดเรียนได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนกรมควบคุมโรคครับได้จัดทำคู่มือ Bubble and Seal นะครับ ในสถานประกอบการทั้งหลายครับสามารถจะดาวน์โหลดได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ให้มานะครับโดยมี สโลแกนว่าปกป้องได้ควบคุมไว โรงงานปลอดภัยเศรษฐกิจไทยเดินหน้าครับนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับสถานการณ์เหตุการณ์ COVID-19 ในประเทศไทยก็คือผู้ติดเชื้อวันนี้ใหม่เพิ่มขึ้นเพียงสามร้อยห้าสิบห้ารายนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับเสียชีวิต สิบสาม คนลดลง สิบสาม คนครับทำให้มีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด คนนะครับการแพร่ระบาดในประเทศและกรุงเทพมหานครลดลงและมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องครับในเดือนสิงหาคมนี้ยังมีคลัสเตอร์ต่างๆสูงในเขตสุขภาพที่หกคือบริเวณภาคตะวันออกนะครับ เช่นโรงงานสถานประกอบการแคมป์คนงานตลาดชุมชนครอบครัวสำนักงานโรงเรียนสถานศึกษาครับในขณะที่เขตอื่นๆพบประปรายนะครับกรุงเทพมหานครครับเตรียมฉีดวัคซีน Pfizer เข็มแรกให้กับเด็กที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มโรคเจ็ดกลุ่มโรคนะครับแล้วก็ที่น้ำหนักเกินครับจะเริ่มฉีด ยี่สิบเอ็ด กันยายนเดือนนี้นะครับ อาการไม่พึงประสงค์ของการฉีดวัคซีนทั้งสี่ชนิดในประเทศไทยนะครับซึ่งเราฉีดไปแล้วก็มี Sinovac astrazeneca ซึ่งฉีดไปจำนวนทั้งสองชนิดนี้นะครับชนิดละ สิบห้า ล้านกว่าโดสนะครับของ Sinopharm ฉีดไปแล้ว สี่ ล้านโดสและ Pfizer ฉีดไปแล้ว แปดแสน กว่าโดสนะครับเราพบว่า ส่วนมากอาการไม่ร้ายแรงครับที่มีอาการร้ายแรงเช่นความดันโลหิตต่ำและมีผื่นนี้ก็พบเป็นจำนวนน้อยนะครับแล้วก็หายเป็นปกติทั้งหมดนะครับ ส่วนวัคซีน astrazeneca ครับมีเสียชีวิตหนึ่งรายจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำนะครับ แล้วก็ Pfizer ครับมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหนึ่งรายและหายเป็นปกติแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันครับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ท่านย้ำเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านนะครับเพราะสามารถเป็นเกราะป้องกันชิ้นสำคัญครับที่จะช่วยให้ปลอดภัยจาก covid-19 นะครับอย่าลืมนะครับ กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการครับได้จัดโครงการ Sandbox Safety Zone in School เพื่อเปิดโรงเรียนอย่างมั่นใจปลอดภัยไร้ COVID-19 นะครับ ในสถานศึกษาครับ ก็จะประกอบด้วยการคัดกรองด้วย Antigen Test Kit นะครับ แล้วก็มีมาตรการป้องกันต่างๆครับ ช่วยกันนะครับ กรมควบคุมโรคครับได้จัดทำคู่มือ Bubble and Seal ในสถานประกอบการนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ด้วย คิว อาร์ Code ที่แนบมานี้นะครับ โดยมีคำขวัญว่าปกป้องควบคุมไวแรงงานปลอดภัยเศรษฐกิจไทยเดินหน้าครับ ติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ